เปิดเบื้องหลังการนำพลายศักดิ์สุรินทร์กลับถึงมาตุภูมิประเทศไทยเป็นผลสำเร็จได้อย่างไร คลิปนี้ผมเดียวธีรเดช งามเหลือสถานีประชาชนไทย พี บี เอส รายงานให้ฟังนะครับ อ้างอิงจากเพจของ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับ รายงานว่านายวราวุธเนี่ยร่วมรับพลายศักดิ์สุรินทร์กลับประเทศไทยครับ แถลงว่าเป็นความร่วมมือของทุกภาคส่วนก่อนที่จะมีการส่งสถาบันโคชบาลดูแลสุขภาพต่อไปนะฮะ คือว่าเมื่อช้างเดินทางมาถึงประเทศไทยนะครับ หรือว่าพลายศักดิ์สุรินทร์เนี่ยนะฮะ เจ้าหน้าที่กองคุ้มครองพันธุ์สัตว์ป่าและพืชป่าตามอนุสัญญาคือไซเตสนะครับของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเนี่ยได้ทำการตรวจสอบเอกสารหลักฐานที่เกี่ยวข้องครับร่วมกับเจ้าหน้าที่การท่าอากาศยานเชียงใหม่ เจ้าหน้าที่กรมศุลกากรเจ้าหน้าที่กรมปศุสัตว์นะครับก่อนเคลื่อนย้ายพลายศักดิ์สุรินทร์ต่อไปนะครับยังสถาบันโคชบาลแห่งชาติในพระ อุปถัมภ์จังหวัดลำปาง การมารับช้างที่ท่าอากาศยานเชียงใหม่ในครั้งนี้นะครับก็ มีรัฐมนตรีนะฮะแน่นอนที่เดินทางมานะครับมีปลัดแล้วก็รวมถึงคนอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งการนำพลายศักดิ์สุรินทร์นะครับกลับมายังประเทศไทยจนประสบความสำเร็จนี่นะฮะเพื่อนๆฟังนะเกิดจากความร่วมมือกันของทุกภาคส่วนอันประกอบไปด้วยสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงโคลัมโบกระทรวงการต่างประเทศกรมปศุสัตว์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์กรมศุลกากรกระทรวงการคลังการท่าอากาศยานเชียงใหม่กระทรวงคมนาคมเริ่มตั้งแต่นะครับเอกอัครราชทูตไทยเนี่ยนะฮะณกรุงโคลัมโบได้เข้าเจรจาทางการทูตกับรัฐบาลศรีลังกาครับเพื่อนำช้างกลับมารักษาอาการบาดเจ็บที่ประเทศไทย กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับได้ขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากรัฐบาลในการลำเลียงขนส่งช้างมีการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับในเรื่องของเอกสารสำคัญต่างๆจนเป็นที่เรียบร้อยก่อนมีการเคลื่อนย้ายช้างออกจากประเทศศรีลังกากลับมายังประเทศไทย แล้วบอกว่าขอขอบคุณรัฐบาลศรีลังกานะครับที่ให้ความอนุเคราะห์ส่งช้างกลับมาประเทศไทยและก็ขอขอบคุณพี่น้องประชาชนคนไทยที่ติดตามเรื่องนี้อย่างสนใจนะครับ เพจของกรมอุทยานนะครับยังรายงานต่อว่าสำหรับช้างพลายศักดิ์สุรินทร์เนี่ยนะฮะจะถูกนำตัวส่งไปรักษาอาการบาดเจ็บต่อที่สถาบันโคชบาลแห่งชาติในพระอุปถัมภ์จังหวัดลำปางนะครับโดยมีทีมสัตวแพทย์ผู้เชี่ยวชาญและก็ควานช้างนะฮะของออปเนี่ยดูแลอย่างใกล้ชิด ซึ่งตามขั้นตอนจะต้องมีการกักกันโรคภายในสามสิบวันครับมีการสังเกตอาการของช้างว่ามีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ดีพอหรือไม่ในการปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมใหม่ของประเทศไทยนั่นเองก็ส่งกำลังใจให้กับทางเจ้าหน้าที่ด้วยนะฮะที่เหน็ดเหนื่อยกันแล้วก็ พลายศักดิ์สุรินทร์ฮะอึดมากครับนะเผื่อว่ามีโอกาสจะเข้าไปเยี่ยมนะ อ่ะเพื่อนๆฮะฝากติดตามด้วยนะทุกช่วงข่าวของไทย พี บี เอส กฎหมายทั้งสามและรายการสถานีประชาชนทางไทย พี บี เอส นะครับ สิบสี่นาฬิกาห้านาทีจนถึงเวลา สิบห้านาฬิกานะครับ